มาต่อกันที่นี่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับคู่จิ้นที่เรียกว่าน่ารักสุดๆครับน้องซีน้องนุนิวนะล่าสุดต้องเรียกว่าโอ้เป็นลูกรักของ Workpoint แล้วมาออกรายการไหนก็ติดเทรนด์เทรนด์โลกเลย Mask Twelve ของเราครับหน้ากากรถยนต์เป็นยังไงพี่ตุ๊กกี้
จะบอกว่าอันดับหนึ่งของ Twitter ขึ้นเทรนด์แบบว่าสุดๆ สาม วันไม่ลงจริงๆ แล้วก็ขึ้นเทรนด์โลกด้วย งานนี้หน้ากากรถยนต์ทำให้เราหลายคนที่ยังไม่ได้ดูต้องไปติดตามชมติดตามดูเขาเล่ากันเยอะแยะทั่วบ้านทั่วเมือง ไปเจอทั้งคู่เล่าเรื่องนี้ให้หน่อยสิคะว่ายังไงเชิญครับ
เชิญครับซีนุนิวครับ
โอ้ก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะได้ไป The Masked Singer ครับผมเพราะว่าตอนแรกที่หนูได้ไปยังไม่ได้ไปเลยครับผมยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไป แต่มันมี Hidden Mask มาอย่างเงี้ยเขาก็ติดต่อมาก็ไม่อยากปฏิเสธ เพราะว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเราเพื่อที่จะพัฒนาในการร้องเพลงด้วย มันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากครับผมก็ไปลุยเลย อันนี้ตกใจมากไม่คิดเลยว่าแฟนๆจะแบบว่าเล่นแบบว่าทวิตกันเยอะมาก สองสามร้อย เค อ่ะก็ได้แบบรับคำชมมาเยอะมากๆรู้สึกดีใจมากภูมิใจในตัวเองแล้วครับผมทุกคน
จริง ๆ ตั้งแต่วันที่ผมเป็นหน้ากากกิเลนน่ะเฮียก็บอกว่าเฮียก็อยากอยากมารายการนี้เหมือนกันดีใจกับเฮียมากๆเลยครับรู้สึกว่าเฮียร้องเพลงเพอขึ้นแบบเฮียร้องเพลงเก่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยแบบ
ตั้งใจตั้งใจครับแต่ต้องให้สมรายการครับผม
ใช่เขาจะเป็นกำลังใจให้ตอนอัดตอนอัดในห้องอัดผมก็อยู่ด้วย <laughs> อยู่ก่อนเฮียจะอัดครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ค่ำมากแล้วก็เลยขอตัวกลับก่อน แต่ว่าส่งกำลังใจให้เฮียเรียบร้อยแล้วครับวันนั้น
ความน่ารักของทั้งคู่ทำให้เขามีแฟนคลับเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผลงานน้องจะเกิดขึ้นใดๆใน Workpoint ต้องติดตามต่อไปนะคะ
รอติดตามนะคร
ครัับ
บ